คืออันนี้คือเป็นสวัสดีทุกคนคือวันนี้ อันนี้เป็นเหมือนเราเหมือนรายการใหม่ไหมครับมันไม่เชิงรายการใหม่นะเพราะว่าอันนี้ก็คือมาเล่าเรื่องให้ฟังเพราะว่า เล่าเรื่องมันก็ไม่ใช่รายการใหม่สำหรับช่องกัวเนาะคือจะว่าไงดีมันก็ทำคลิปมาแล้วประมาณกี่คลิปว่า1 2 3 3 3 4คลิป ใช่ไหม3หรือ4หรือ5คลิปเลยที่มันเล่าเรื่องอ่ะ คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเล่าไอ้พวกไอ้บอสใช่ไหม แต่นี่คือแบบว่า กูอยากเล่าคนเดียวเพราะว่า เหตุการณ์นี้คือมันเป็นเหตุการณ์ที่กูเจอคนเดียวแล้วแบบว่าขี้เกียจพูดให้มันฟัง ถ้ากูพูดให้มันฟังอ่ะกูโดนด่าโง่แน่ๆไอ้ กูก็มาเล่าลง YouTube เดี๋ยวไงก็เดี๋ยวถ้าออกคลิปไปก็มึงอย่าด่ากันนะบอส คือเรื่องคือ จะบอกว่าไงดีต้องย้อนกลับไป ช่วง แรกที่กูเข้ามหาลัยอ่ะคือ อันนี้ขอเท้าความเดิมนิดนึงคือ กูเป็นคนที่ความจำค่อนข้างขี้เรื่องการจำทางคือความจำไม่ดีมากๆคือจะเป็นคนที่จำทางอะไรไม่ค่อยได้เว้ย ขนาดทางกลับบ้านทางใกล้ๆคือกูจำไม่ได้นะบางทีคือแบบ ง่ายๆกูก็ลืมไป แล้วทีนี้ เริ่มเรื่องคือกูก็แค่แบบว่าจำทางอยู่บ้านไม่ได้อะไรอย่างนี้คือค่อยๆกลับทีนี้ไอ้เหี้ยพอกูเข้ามหาลัยอ่ะ ไอ้เหี้ยสมองอย่างกูอ่ะจำทางอ่ะ ถ้าไม่เปิด GPS คือมันมั่วซั่วทีนี้มันมีครั้งหนึ่งไว้ที่กูต้องการจะกลับบ้าน กลับครั้งแรกคือต้องการไปกรุงเทพใช่ไหมช่วงที่ stream มานานๆอ่ะคือกูต้องการไปกรุงเทพ พอกลับพอกูก็ต้องการจะกลับใช่ไหมทีนี้พอ ครั้งนั้นคือกลับเปิด GPS ไปกลับเพราะว่ามันกลับครั้งแรกก็เลยต้องเปิด GPS แล้วกันก็คือกลับไปได้ตามปกติ แต่เรื่องมันมีอยู่มาครั้งที่สองคือกูต้องการกลับครั้งที่สองคือ ผ่านไปประมาณแค่1 เดือนก็ต้องการจะกลับบ้านครั้งนึงคือกลับไปเพราะว่ามันเป็นวันหยุดยาวมันหยุดประมาณ5 วัน แล้วก็ต้องการกลับไปสักไปทำอะไรจำไม่ได้ไปซื้อปลั๊กไฟใช่ไปซื้อปลั๊กไฟกลับไป1 วัน ไป กลับวันไหนวะเป็นวันศุกร์ใช่ไหมกลับวันศุกร์แล้วก็มาถึงกลับมาที่หอวันเสาร์ แล้วทีนี้ก็เลยแบบว่ามางั้นกูก็ ไม่เปิด GPS ดีกว่าก็คิดอย่างนั้นแหละคือไม่เปิด GPS เฮียว่าคิดว่า คงต้องกลับก็รีบลองดูแบบไอ้เหี้ยคือมึงก็ต้องเข้าใจว่าทางไปสารคามอะ ทางกลับสารคามไปหนองเสียคือมันไม่ไกลมันจะเป็นทางตรงกันหมดอะ คือก็เลยคิดว่าคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ทีก็เลยลองกลับไป กลับทางเลี้ยวอะไรก็เลี้ยวได้ตามปกติแล้วทีนี้ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ มันจะมีทางเลี้ยวติด เป็นทางตรงใช่ไหมแล้วก็ โอ้ยใช้ที่สอบปกติแป๊บนึง เป็นทางตรงแล้วเป็นทางล้วงโค้งไฟแดง นะวะ มีเป็นทางโค้งไฟแดงแล้วก็ มีตรง มีไฟแดงเนี่ย แล้วก็มีทางตรงไปอีกทีหนึ่ง นี่ เป็นอย่างนี้ แล้วทีนี้อ่ะกูอ่ะ คือความจริงกูต้องมาแล้วเลี้ยวเข้าไปคือไม่ติดไฟแดงก็ไปเลยใช่ไหม แล้วทีนี้ก็ตรงยาวก็ดิ่งถึงบ้านได้แต่วันนั้น กูแม่งแบบว่าคิดว่า ไอ้ทางเลี้ยวเนี่ยมันไม่คุ้น คือเนื่องจากเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพอะคือ กรุงเทพถ้ากลับจากกาฬสินธุ์มาไปหนองซีก็จะตรงมาทางนี้นี่เหมือนกัน แล้วทีนี้กูกลับจากกูว่ารู้สึกเหมือนจำทางข้างหน้าได้คุ้นๆกูเลยคิดว่าทางนี้มันไม่น่าใช่ทางกลับกูต้องตรงไป ตรงไปเสร็จไอ้เหี้ยกูแม่ง ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆ กูแม่งไปเจอโรงงาน <laughs> เป็นโรงอะไรไม่รู้เป็นโรงงานโคตรใหญ่ ซึ่งกูแม่งไม่คุ้นแบบไม่คุ้นมากๆไม่เคยไปโรงงานที่นี่มาก่อน กูเอะใจแล้วว่าทำไมมันมีโรงงานนี่ตอนกูขับมา กูเอะใจแล้วก็คงไม่เป็นไรมั้งมันคงลืมไปเองไม่ได้กลับมาตั้ง1 เดือน ตรงไปเรื่อยๆ อีกสักแป๊บกูไปเจอเสาไฟ มึงรู้จักมันเสาไฟ เป็นเสาไฟเหล็กอะคือพวกมึงเคยเห็นกันไหมแบบว่า ใช่มันคือเสาไฟฟ้าแรงสูง นี่กูขับไปเจอเสาไฟ ฟ้าแรงสูงไว้ทีนี้ก็แบบ ไอ้เหี้ยบ้านกูแม่งมีเสาไฟฟ้านี้ด้วยเหรอวะ ก็แบบ ไม่น่ามีนะ คือมึงต้องเข้าใจว่าขับไปไม่เจอเสาสี่เรียงกัน 4-5 เสาอะ คือกูก็ไม่เอะใจว่าบ้านกูมันไม่มีเสาไฟฟ้าเหี้ยนี่ นี่กูคงแบบว่าก็แบบงั้น เปิด GPS ดูแล้วกันแบบยอมท้ายยอมเปิด GPS ไอ้เหี้ย จากกูจะเข้าหนองเสียกูแม่งไปโผล่อยู่ยางตลาดซึ่งมันอยู่มันเชื่อมหนองเสียมันอาจจะเชื่อมนะแต่ไม่รู้อะเพราะว่า มันเลยทางเลี้ยวไปไกลแล้วกูเลยต้องเลี้ยวกลับมาอะไรเหี้ยมึงเข้าใจปะพอขากลับแม่งรู้สึกว้าเหวจัดอะอันนี้คือครั้งแรกที่กูหลงทางนะ เรื่องครั้งแรกที่กูหลงทางที่แบบ ที่มาเลยแล้วกูโดนเลย เลยอีกตอนนึงคือ เหตุเกิดนานไหมมันก็ไม่นานมันประมาณ เดือนที่แล้วอีกมั้ง เรื่องมันมีว่ากูกับไอ้เตอร์ต้องการไปแดกชาบูกัน ที่เสริมไทย ราคามันจะมีเสริมไทยไหมอะไรนี่แล้วทีนี้กูไปเสริมไทย ร้านขอไม่บอกชื่อร้านแล้วกัน ในสมมติร้านมันตั้งอยู่ชั้น2นะ สมมติอันนี้ขึ้นมาชั้น2ร้านจะตั้งอยู่ตรงนี้ประมาณนี้ แล้วก็จะมีร้านอื่นอะ เต็มไปหมดเลยคือแบบ สมมติอันนี้มันไม่ได้เป็นแบบแผนมันจริงนะ อันนี้ก็จะเป็นแทนที่บันไดเลื่อนแล้วกัน นี่บันไดเลื่อน ก็จะมีบันไดเลื่อนขึ้นมา สมมตินะ แต่กูจำไม่ได้เพราะว่าความจริงกูเพิ่งไปเสริมไทยมาวันเนี้ยแต่ว่ากูก็ ลืมเหมือนเดิม คือกูสมมติขึ้นมาทางนี้ใช่ไหม ว่าจะไปกินชาบูกันเลยขึ้นมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไอ้เหี้ยแล้วตรงเนี้ย ในทางเนี้ยมันมีนะแต่มึงโซนเหี้ยเนี่ยกูแม่งไม่ได้ไป คือแบบกูเดินอ้อมหาเดินอ้อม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 ทุกที่ เดินขึ้นมันขึ้นลงขึ้นบันได ขึ้นลงชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสองคือ กูแม่งไอ้เหี้ยกูไอ้กูคนจำทางไอ้ครูคนที่เคยมาแม่งก็เสือกจำทางไม่ได้ ไอ้เหี้ยเตอร์มันก็ไม่เคยมา มันก็เลยกลายเป็นว่าพวกกูเดินวนกันประมาณ1 ชั่วโมงเกือบถึง1 ชั่วโมงครึ่งอะคือเดินวนกันในเสริมไทย ไอ้เหี้ยกูต้องเลยต้องแบบว่าถึงเคยกูเคยหนักสุดถึงเข้า YouTube ว่าวิธี เข้า YouTube ว่า กินชาบูจุดๆใน ที่นั่นแหละเพื่อนที่ดูว่า ร้านอยู่ตรงไหน ไอ้เหี้ยกูเปิดดูแม่งกูยังหาร้านไม่เจอแล้วทีเนี้ย กูเลยต้องทักหาเพื่อนที่มันไปร้านชาบูกู ครั้งแรกที่มันไปที่มันพากูไป มันก็เลยบอกว่าความจริงอ่ะมึงเดินขึ้นไปบันไดนะ มึงก็เดินไปทางนี้นี่มึงก็จะเจอไอ้เหี้ยคือสุดท้ายอ่ะกูแม่งเดินโง่ๆไปอ่ะแล้วทางเหี้ยเนี่ยกูเพิ่งมารู้ว่าไอ้เหี้ยกูลืมเดินมานี่หว่าแล้วแม่งก็เจอโง่ๆเลยเว้ย เจอใกล้ๆร้านหนังสืออ่ะที่กูชอบไปอ่ะ คือมันจะมีร้านหนังสือใกล้ๆอ่ะ มีร้านหนังสือ นี่ มีร้านหนังสือแล้วแม่งก็มีร้านใกล้ๆไอ้เหี้ยวันนั้นก็เลย กว่าจะได้กินก็คือชั่วโมงครึ่งจนไอ้เหี้ยเตอร์ลงไปซื้อ ไอติมที่ KFC ชั้นแรก แล้วกูจะมาบ่นเหี้ยอะไรเรื่องหนึ่งคืออันนี้คือเรา สร้างคลิปนี้มาเพื่อมาบ่นโดยเฉพาะนะ คือเรื่องไอ้เหี้ย เตอร์มันจะ เป็นประเภทที่ว่า ไม่รู้เป็นที่อะไรคือไอ้เตอร์มันอยู่กับกูใช่ไหม ถือว่าไปด้วยกันบ่อยมาก อยู่กับไอ้เหี้ยเตอร์ทีไรเรื่องแดกชาบูอะแม่งแดกไม่เคยคุ้ม คือต้องเข้าใจแบบคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยกินให้คุ้มในสายตาคนอาจจะไม่เหมือนกันหรือเปล่า คือไม่มึง ไอ้เหี้ยมึงไปร้านชาบูมึงแดกหมี่หยกอันเดียวอิ่มไม่ได้เว้ยไอ้เหี้ยนั่นคือแดกไม่คุ้มยังไงก็แดกไม่คุ้มแล้วแป๊บนึงเจ็บคอ มากลับมาต่อคือมันแดกไม่ค่อยจะอิ่มไม่ค่อยจะ คุ้มทุนของมันสักเท่าไหร่เพราะว่า มันกินค่อนข้างน้อยไอ้เหี้ยเตอร์มันไปกว่ามันกินน้อยจริงๆ แต่มันก็บอกกูนะว่าไอ้พอมันไปกับไอ้โจ้กับไอ้ตันอ่ะมันกินเยอะนะ แต่มึงไปกับกูไงมึงไปกับกูซะส่วนใหญ่บางทีอ่ะ มันก็ส่วนใหญ่ไหมคือกูไปกับมันส่วนใหญ่แต่มันอาจจะไปคนอื่นก็ได้เพราะว่าไอ้เหี้ยนี่เหมือน ปากบอก introvert แต่มึงก็ไปกับทุกคนไหนสัส มันก็แบบแดกค่อนข้างที่จะไม่คุ้มแต่ถ้ามันแดกคนอื่นมันคุ้มกูก็ไม่ได้ว่าแต่มึงไปกับกูแล้วมึงไม่คุ้มไงไอ้เหี้ยส่วนใหญ่ทิ้งภาระมาให้กู คือมันอาจจะมีบางทีที่มันกินแบบเป็นเดอะแบกอะ แต่ครั้งนั้นคือมึงนับครั้งได้เลย ไอ้ที่บางทีที่มันอิ่มหลังกูอะไม่ใช่เพราะมันกินเยอะนะมันไม่กินมันไปแล้วมันค่อยๆกินค่อยๆกินสุดกูก็กินกินแป๊บเดียวมันก็ประมาณ1 ชั่วโมงก็เริ่มอิ่มแล้วไอ้เหี้ยนี่แม่ง นั่งแดกไอติมอยู่ แต่ก็ไม่พูดเพราะว่าเราจะมาพูดเรื่องการหลงทางคลิปนี้ถ้าเรื่องชาบูอ่ะกูเล่าได้อีกยาวเพราะว่าไอ้เตอร์มันก่อวีรกรรมมาเยอะมากๆในเรื่องการแดกชาบูกับกูอ่ะ แต่เราจะไม่พูดให้มันเสียเกียรติเพื่อนนะเพราะว่า เดี๋ยวกูเล่าแม่งคลิปต่อไปนี่แหละ <laughs> พอเดินเสริมไทยมันก็หลงอะพอกินเสร็จก็เลยอะกลับบ้านแล้วกันมันก็ จบแล้วคือเรื่องหลงทางที่เสริมไทยแต่ว่าไอ้เหี้ยมึงคิดว่าเสริมไทยจะเป็นที่ที่กูหลงทางเหรอไม่ใช่ กูแม่งหลงทางบ่อยมากคือจะมีครั้งหนึ่งที่กูกับเพื่อนกู ไม่บอกนะคนไหน ไปที่ไหนจำชื่อไม่ได้ เป็นที่สับออกกำลังกายปั่นจักรยาน จำชื่อไม่ได้เหมือนกันอันนี้คือไม่ได้แบบจงใจปิดลิขสิทธิ์นะคือ กูลืม คือจะมีนี่ ส่วนนี้แล้วกันนี่จะมีทางอ้อมสำหรับปั่นจักรยานประมาณนี้ โอ้ชิต ประมาณนี้เหรอมั้งนี่ สมมตินี่เป็นที่อ้อมจักรยานแล้วกันไม่เอาดีกว่า รู้สึกว่าไม่ค่อยพอดีแฮะ นี่แล้วกันนี่เป็นที่ปั่นจักรยานแล้วทีนี้ งานตัวงานอยู่ตรงไหนตัวงานอยู่ตรงนี้ตัวงานอยู่ตรงนี้ไอ้สามเหลี่ยมแล้วกัน ตัวงานอยู่ตรงนี้ นี่คืองานที่จัดขึ้นนี่คือที่ออกกำลังกายของพวกคนที่ไปตรงจุดนั้นนะ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าวันนั้น นึกคือขี้อะไรพวกแม่งนึกคือขี้อะไรกันก็ไม่รู้อยู่ดีชวนแม่งแอดคนละชวนไป กูเลยบอกว่างั้นวันนั้นออกกำลังกายด้วยก็ดีแล้วกันก็ไปกะจะไปวิ่ง เริ่มมา ไป 4 โมงเย็นไอ้สัตว์ คือก็แบบคิดแง่ดีไอ้เหี้ย 4 โมงเย็นนั่นน่ะยังไงถึงนั่นก็คือแบบว่าก็จะแบบว่า 5 โมง 1 ชั่วโมงอ่ะคือเข้าใจว่าขับมันไม่ไกลมากมัน1 ชั่วโมงได้วิ่ง1 ชั่วโมงกลับบ้าน ซื้อของกินที่นั่นแบบอิ่ม ไอ้เหี้ยสิ่งเกิดขึ้นคือ พวกกูเปิด GPS แล้วพากันหลงทาง คืออันนี้คือไม่ใช่กูคนเดียวนะแต่กูเป็นคนขับไง กูเป็นคนขับนำไอ้เหี้ย GPS แม่งพากูหลงไปไหนก็ไม่รู้ <coughs> มันมีครั้งนึงที่กูขับตาม GPS อะ เดี๋ยว ถ้ากูขับตาม GPS เนี่ยขี่ตรงไปใช่ไหม ทั้งที่มึงเลี้ยวมันก็จะมาโผล่ตรงเนี้ยแต่มึงดันพากูเลี้ยวไปฝั่งนี้ และไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งคือ เป็นบ้านคน กูก็ใส่ซื่อใช่ไหมล่ะกูเลยใส่ซื่อแบบเลี้ยวไป กูเลย เหี้ย กูก็เลยแบบเลี้ยวไปตรงนี้ เดี๋ยวดิเอ้ยพอเลี้ยวไปเสร็จใช่ไหม GPS แม่งบอกว่าจุดหมายของคุณแม่งอยู่ทางซ้ายไอสัตว์ ทุ่งนา <laughs> แล้วไม่มาแล้วไม่กูแม่งจอดในเครือทีนี้ พวกกูก็เลยงงว่าเอ้าแล้วสรุปมันไปทางไหน พวกกูก็เลยแบบงั้น ไอ้มันก็คิดมันก็บอกว่าเอ้ยอันที่เราขับผ่านเมื่อกี้น่าจะใช่เพราะเห็นคนปั่นจักรยานอยู่ ก็เลยอ้อมกัน อ้อมมาเจอสะพาน ก็เห็นคนรถสวนมาก็ถามว่าไอ้ จุดนี้ไปทางไหน ก็เลยบอกอ๋อตรงไปเลยไอ้เหี้ยตรงไปอย่างไกลทีนี้คือมึงก็ใจมันคือมันอ้อมเลียบมาเลย นี่ก็เจอทางเข้าละก็เลี้ยวมาก็เจอทางเข้าตรงนี้นี่ทางเข้ามันอยู่ตรงนี้ นี่ ทางเข้าอยู่ตรงนี้ เรื่องแล้วก็เรื่องก็จะมีอยู่อีกครั้งหนึ่งคือเรื่องที่ว่า งานอยู่นี่ กูดันเห็นลูกศรให้ตรงไปทางนี้ ลูกศรให้แบบให้กูตรงไปทางนี้ คืออารมณ์กูคิดว่ามันเป็นวันเวไง กูคิดว่ามันเป็นวันเวคือแบบห้ามย้อนศร พวกกูก็เลยต้อง ขับ ดิ่งเลี้ยวมา แล้วคือมึงคือมันไม่ได้ใกล้ๆนะเว้ย คือมึงก็ต้องเข้าใจว่าไอ้เหี้ยขับมอไซค์อ้อมกูยังเหนื่อยหลังจากขับมอไซค์เสร็จ ไอ้เหี้ยแล้วทีนี้กูแบบท้อเลยป่ะไอ้เหี้ยทางเข้ามึงอยู่ตรงหน้าแล้วมึงเลี้ยวแล้วคืออันนี้คือจะบอกแล้วว่ากูก็มีส่วนผิดด้วยเพราะว่ากูคนบอกให้มันไปอย่างนี้ไง ไอ้เหี้ย คือแม่คือไอ้เหี้ยไม่วายตอนหลงกูตอนขับตอนวนกูแม่งเกือบหลงทางไอ้เหี้ยเพราะกูเกือบเลี้ยวไปทางไหนก็ไม่รู้ ไอ้เหี้ยแต่ก็เอ้ยถือว่า ถึงโดยสวัสดิภาพถ้าไม่นับกูไปโผล่บ้านคนอื่น นี่เรื่องมีเรื่องนี้เรื่องที่สามนะเรื่องของทาง คงคิดว่ามหาลัยนี่คง ก็คงไปทางสถานที่คงหลงเพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่มันต่างจากเดิม ไอ้เหี้ยในมหาลัยกูยังหลง เรื่องที่เกือบจะล่าสุด หลังจากกลับจาก เคียเนี่ย วันต่อมา คือว่าเพื่อนกู เพื่อนที่แบบเจอกันในเสกอะนะ แล้วทีนี้มันบอกว่าไปวิ่งกันไหมที่สนาม ไอ้กูก็แบบเอ้ยก็ดีดีสนามก็มีที่อยู่ดีก็มีเที่ยววิ่ง นี่คือสนามวิ่ง ไม่บอกสนามเลย ว่าถ้าอยู่มึงอยู่ที่เดียวกูมึงก็รู้ว่าสนามไหน <laughs> คือเรื่องมีอยู่ว่าสมมติทางนี้ ฟึบฟึบ อาจจะเฮี้ยนิดหน่อย นี่ วงเวียนน่าจะตรงนี้ น่าจะนะ กูก็วาดมั่วเหมือนกัน ไฟแดง ไฟแดงก็3สีนะ เขียวแดงเหลือง เขียว นี่ ช่างหัวมันเถอะ กูวาดเหี้ยจบ คือ เพื่อนมันก็ส่งโลมาให้กูกูก็เลยขับตอนแรกก็ถึงโดยสวัสดิภาพเลยแบบ สวัสดิภาพก็เหี้ยแล้วเดี๋ยวนี่ มันจะมีอันนึงที่กูแม่งขับเลยประตู ไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งดันทะลึ่งมีประตูทางออก กูแม่งขับตรงมา <laughs> ออกประตู แล้วขับมาแล้วอ้อมจะอ้อมมา ไอสัตว์ฝั่งนี้ฝั่งนั้นเปิดนะแต่ฝั่งเหี้ยนี่ปิด คือมันไม่เชิงปิดอ่ะมันมีทางไปมันไปได้นะ แต่มึงเข้าใจไหมมันไปแล้วมันไปโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะมันไม่ได้เข้าสนามวิ่งไอ้เหี้ย แล้วทีนี้กู ก็เลยต้องย้อนกลับไปย้อน มาจอดรถประมาณตรงนี้ ก็นั้นก็แบบรอเพื่อนแล้วก็วิ่งด้วยกันไอ้กูก็วิ่งวิ่งจนเสร็จอ่ะ วิ่งหลังจากวิ่งเสร็จแล้วใช่ไหม กูเลยคิดว่า มันอยู่ในมหาลัยกูคงไม่หลงหรอก ไอสัตว์นี่จำทางเหี้ยนี่ไว้นี่คือทางที่กูมา ฟึบฟึบมาฟึบไปอย่างเงี้ย จอดนี้ แต่ขากลับกูกลับทางไหนรู้ไหม กูจำผิดกูฟึบ อ้อมวงเวียน แล้วกู <laughs> แล้วทีนี้กูแม่งไปโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ กูไม่โผล่ทางมึงเข้าใจอารมณ์ไหมแม่งคือแบบทางเงี้ยแล้วเสร็จมันก็ทางตัดอะไรอะคือทางตัดคือมันไม่มีเหี้ยอะไรแล้วอะ คือข้างหน้าไม่ก็เป็นทุ่งโล่งไอ้สัส แล้วทีนี้กูก็เลยแบบอ้าวเหี้ยกูมาโผล่ที่ไหนวะ ก็เลยต้องขับย้อนกลับมา เพื่อที่จะ กลับมากูขับแต่กูไม่ได้แบบขับมาสบายๆกูต้องเปิด GPS เพื่อกลับหอ พอมาปุ๊บกลับฟึบฟึบถึงหอก็ นี่คือเหตุการณ์ที่3เฮ้ยเดี๋ยวกูลืมเล่าเหตุการณ์ที่นี่ไปได้ยังไงวะ เดี๋ยวนะ เรื่องอ่ะมันมีอยู่ว่าวันนั้นอ่ะ กูเพิ่งมามหาลัยใหม่ๆแล้วทีนี้ฮะ มันจะมี ตลาด ขายของกินอยู่นี่ใช่ไหม ส่วนนี้ก็คือทางแล้วก็ มีเกาะกลาง เฮ้ยตลาดอยู่นี่ไม่ได้มันไกลเกิน ว่าช่างหัวมันแล้วกันนี่ตลาดถือว่านี่ตลาดแล้วกัน คือ อันนี้คือภาพต่อกันเลยนะ ตรงมาถ้าตรงไปสักหน่อยมึงจะเจอไฟแดงไหม ไฟแดง จึ๊บ มีตีโค้งไปทางนี้ หรือเลี้ยวทางนี้ หรือมึงจะตรงไป วันนั้นหลังจากกูกินข้าวเสร็จ กูก็ออกมาจากตลาดแล้วก็แบบว่าตรงฟิวมา โผล่ตรงนี้ ตรงมา หยุดที่ไฟแดงปึ๊บนี่ ถ้า ทางมันจะมาเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็ออกมาเป็นไฟแดงแล้วก็พุ่งไปที่หอกู นี่ความจริงกูควรเลี้ยวมาตรงนี้ ควรเลี้ยวมาตรงเนี้ยนี่แต่วันนั้นบังเอิญกูจำทางไม่ได้ กูเลย ตรงแม่งเลย <laughs> แล้วกูไปตรงใช่ไหม แล้วกูก็มันก็มีทางเชื่อมตรงนี้อีกใช่ไหมล่ะอ้อมมา คือ ตรงมาเสร็จใช่ไหมปึ๊บตรงมา แล้วกูความจริงมึงควรเลี้ยวนะ แต่กูจำไม่ได้ว่ามันต้องเลี้ยวกูเลยตรงไป ถ้าตรงไปมึงจะโผล่ไหน ถ้าตรงไปมันจะมีทางแยกตรงนี้ มึงตรงแล้วสุดท้ายมึงจะมาโผล่นี่ <laughs> คือมึงต้องเข้าใจว่า เท่ากับว่า กูอะไปทางนี้ แวะกินข้าวแล้วตรงกลับไปอ้อม ด้วยจะกลับหอที่มันทางที่มันลัดขึ้นที่มันง่ายกว่าเดิม สุดท้ายกูแม่งกลับมาโผล่ทางเดิม ติดไฟแดงที่เดิม และกลับหอทางเดิมไอ้เหี้ยคือมันไกลไงคือมันเข้าใจว่า มหาลัยแปลว่ากูขับอ้อมมหาลัยอยู่ตอนนั้นไอ้เหี้ยคือแบบโอ้โหเปลืองน้ำมันจัด ทีนี้มันก็จะมีเรื่องที่สี่อันนี้คือแบบเรื่องที่แบบเกิดขึ้นมันก็แบบมันมาใหม่มันก็คงเกิดมันเป็นเรื่องปกติที่มันจะเกิดอยู่แล้ว ก็ตามสไตล์เด็กใหม่มามหาลัยคนอื่นอาจจะหลงไหมกูไม่รู้แต่กูหลง เดี๋ยวกูกินน้ำก่อนดิ งั้นก็ เจอกันคลิปหน้าดีกว่าเรา คลิปหน้าเนี่ยกูจะมาเล่าเรื่องของเพื่อน <laughs> กูจะมาเล่าเรื่องเฮียเตอร์แม่งกูจะเผาแม่งหมดเลยสัส มันกดวีรกรรมเฮียอะไรไปกูบ้าง เพราะว่า2-3 วันนี้พวกกูไปเสริมไทยกันบ่อยมากเลยคือ มึง คือ พวกคุณลองคิดดูนะ ไอ้เหี้ยเมื่อวาน พวกกูก็ไปเสริมไทยกัน ไปซื้อไอติมถ้วยเดียวแล้วกลับ ไอ้เหี้ยขับหลายกิโลเพื่อไปซื้อไอติม KFC อันเดียวแล้วกลับบ้าน ก่อนนั้นกูไปอีกกูไปอะไรกูไปในอินคือกูต้องการไปซื้อหนังสือการ์ตูนมาอ่าน กูไปแล้วกูซื้อไหมกูไม่ซื้อ <laughs> งั้นไปเล่าคลิปต่อไปโอเคเจอกันคลิปหน้า